ถล่มค่ายนายพลกองแล ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ ยี่สิบหก มือสังหารทั้งห้าย่างสามขุมเข้าไปยังบังเกอร์แห่งความตายนั้นไอ้เปียกรับหน้าที่ที่จะต้องรายงานผลให้หัวหน้าชุดได้รู้จึงต้องเดินตามหลัง เรียบร้อยแล้วพี่ รายละเอียดสิ คราวนี้ไอ้เปียกต้องเป็นเงงก็ในเมื่องานเรียบร้อยแล้วทำไมต้องมีรายละเอียดอะไรอีก รายละเอียดอะไรอีกล่ะพี่ก็ทั้งคนทั้งหมาตายเรียบเหตุการณ์ปกติไม่เห็นมีอะไรนี่นาโถไอ้เปรตแล้วใบหูแล้วก็เห็นเมเจอร์แกไปเอาทั้งสองข้างนั่นแหละคงจะเอาข้างขวาไปฝากพี่ยุทธด้วยล่ะแล้วใบหูหมาล่ะอ๋อโถเอ้ยนึกว่าอะไรเดี๋ยวผมถามแกดูก่อนนะพี่ พันตรีคอลลินหัวเราะลั่นเมื่อถูกถามเกี่ยวกับหูหมาคำตอบก็คือแกเห็นจ่ายุทธพงศ์ไม่เอาแกก็เลยไม่เอาบ้างเท่านั้นเอง ไอ้เปียกฉลาดพอที่จะทำการกลบเกลื่อนร่องรอยในพื้นที่นั้นรอยเลือดจะมีไม่ได้เป็นอันขาดอากากับปืนกลขนาด สิบสองจุดเจ็ด จำเป็นต้องวางไว้ที่ตำแหน่งเดิมก่อนแต่ภายในนั้นไม่มีใครรู้ว่ามันไม่สามารถใช้งานได้ดังนั้นจึงต้องถอดลูกเลื่อนของมันออกแล้วขว้างทิ้งไป เวลาเพียงไม่ถึงสิบห้านาทีโดยความร่วมมือกันเป็นอย่างดีชุดปฏิบัติการของไอ้เปียกก็พร้อมที่จะเดินทางต่อตามแผนที่ได้รับมอบหมาย เสียงเรียกทางวิทยุของเครื่องบินดังมาพอดีที่เสร็จงานราวกับนัดกันไว้หรือไม่ก็มีการประสานการปฏิบัติของทุกฝ่าย โอเคบลูสกายส่งข่าวได้เลย จ่าดาวเหนือตอบวิทยุไปเมื่อตรวจสอบนามเรียกขานกันแล้ว จากบลูสกายผมตรวจสอบเส้นทางแล้วปรากฏมีจริงตามที่คุณสงสัยเส้นทางสายนี้เลยทะลุเข้าไปในประเทศจีนไกลลิบเลยเปลี่ยน เป็นเส้นทางคนเดินทางเกวียนหรือทางรถเปลี่ยนคงได้ทั้งนั้นนะยกเว้นทางรถยนต์เปลี่ยนโอเคขอบคุณมากแล้วคุณมีข่าวอะไรเพิ่มเติมอีกไหมมีสินอสตาเป็นข่าวสำคัญมากด้วยเปลี่ยนงั้นว่ามาเลย ผมพบขบวนคาราวานมีคนประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย คนที่พิกัด สี่สี่สามแปดเจ็ดเก้า มีทั้งคนลาล่อผมไม่แน่ใจนะเพราะดูจากข้างบนบนหลังสัตว์เหล่านั้นมีสิ่งของที่มีความยาวเท่าๆกับลำตัวของมันบรรทุกมาทุกตัวเลยแล้วคนแบกก็ยังมีอีกเปลี่ยนโอเคคอย จ่าดาวเหนือจัดการตรวจสอบพิกัดบนแผนที่พันตรีโรเจอร์เป็นคนพลอตพิกัดให้อีกครั้งเพื่อพิจารณาว่าคาราวานนี้เป็นพวกไหนแล้วแกเองก็ต้องใจหายวาบเมื่อนึกถึงบางเรื่องขึ้นมาได้จึงจัดการเรียกวิทยุอีกทันทีบลูสกายคุณมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมไม่มีไม่มีเปลี่ยนโอเคไม่มีแต่ตอนนี้ผมต้องการติดต่อกับซันไลท์คุณช่วยจัดการให้หน่อยสิไม่ยากเลยนอสตาตอนนี้ซันไลท์พร้อมอยู่แล้วเดี๋ยวผมโอนสายไปเลยนะโอเคขอบคุณ ซันไลท์จากนอสตาเปลี่ยนว่ามาเลยนอสตาผมฟังคุณอยู่ตลอดแล้วว่ามาเลยแม่ ผมนี่ต้องขอขอบคุณคุณมากเลยนะที่สนใจเป็นห่วงลูกน้องแม้แต่อยู่บอกอก็ยังไม่ยอมพักยอมผ่อนเชียสว่ามาเลยดีกว่าผมรู้ว่าคุณกำลัง sweet mouth sour ass เอาว่าเลยก็ได้ ไอ้คาราวานที่บลูสกายรายงานเข้ามานั่นน่ะนั่นแหละพวกขนอาวุธและกระสุนตามข่าวของคุณล่ะจากพิกัดปัจจุบันผมว่าพวกนั้นต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่าสามสิบหกชั่วโมงกว่าจะมาถึงที่นี่งานนี้อยู่นอกเกมผมนะเพราะฉะนั้นคุณนั่นแหละคุณเป็นคนจัดการเรื่องนี้โอเคงั้นเดี๋ยวผมจัดการเองแต่สถานการณ์เนี้ยคุณอยู่ใกล้ชิดกว่าคุณคิดว่าผมควรจัดการยังไงดี ไม่เห็นจะยากอะไรเลยนี่นะคุณก็ส่งคนไปจับมันฐานลักลอบเข้าประเทศมีของผิดกฎหมายมีอาวุธสงครามโอ้ยอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะที่คุณจะตั้งข้อหามันได้อะเฮ้ยนี่ผมไม่ใช่ตำรวจนะเราเป็นทหารเราต้องจัดการแบบทหารสิ ความจริงนั้นจ่าดาวเหนือมีแผนการทั้งหมดอยู่ในใจแล้วแต่ที่แกล้งพูดแบบยี่ยวนไปเพราะอารมณ์ดีนั่นเอง ความรู้สึกสบายใจเกิดขึ้นเมื่อจ่ายุทธพงศ์จัดการกับบังเกอร์ปืนกลปตออันที่สองต่อจากของไอ้เปียกเรียบร้อยแล้วประสบการณ์บอกให้รู้ว่าบังเกอร์แบบเดียวกันนี้มีสามจุดวางรอบขอบกระทะเป็นรูปแฉกตาเบนสำหรับบังเกอร์จุดที่สามนั้นแม้จะยังไม่เห็นกับตาแต่ก็เชื่อว่ามันต้องอยู่บริเวณนั้นแน่เพียงเท่านี้ก็พอประมาณการได้เลยว่านี่คือเป้าหมายที่ชุดปฏิบัติการควานหามาเป็นเวลาแรมเดือน โอเคซันไรซ์งั้นคุณเอาแผนไปเลยคุณมีเวลาเตรียมการสั่งการและปฏิบัติการภายในเวลาก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเช้าพรุ่งนี้ คุณจัดกำลังสักหนึ่งร้อยคนก็พอ gunship สักสองลำไปจัดการกับไอ้คาราวานขบวนนั้นหน่อยนะคุณต้องจัดการให้เด็ดขาดนะเพราะอาวุธนั้นนั่นแหละที่มันจะเอามาเสริมให้กับพวกในค่ายนี้ถ้าไม่มีอาวุธเสริมงานโจมตีค่ายคงไม่ยากและก็ไม่ยืดเยื้ออันนี้โอเคไหมโอเคนอสตาว่าต่อไปเลยสำหรับที่ตั้งค่ายฝึกที่ว่าเนี่ยผมพิสูจน์แล้วมันน่าจะเป็นที่นี่จริงๆแหละตอนนี้ยึดที่ตั้งบังเกอร์ปืนกลปตอ สิบสองจุดเจ็ด ที่สันเนินเวลาสองจุดคาดว่าน่าจะเหลืออีกจุดหนึ่งอันนี้คงไม่ยากคงได้ภายในบ่ายวันนี้ถ้าไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงคืนนี้ยังไงคุณจัดกำลังทหารราบสักห้าร้อยคนส่งลงเข้าทำการโจมตีได้เลยการส่งลงควรจะได้ในทันทีที่แสงอาทิตย์ปรากฏโดยการลงทางด้านหลังสันเนินซึ่งจะมีคนของผมคอยรับอยู่มาถึงตรงเนี้ยโอเคไหมโอเคนอสตาตามที่คุณว่ามาทั้งหมดเดี๋ยวผมจัดการว่าต่อไปเลยขณะทำการส่งลงนะคุณควรใช้ฮอ gunship ทำการระดมยิงเข้าใส่ที่ตั้งค่ายของมันเพื่อหยุดความเคลื่อนไหวและการดำเนินกลยุทธ์เข้าต่อต้านแต่คุณต้องโจมตีให้หนักแล้วอย่างต่อเนื่องด้วยโอเคไหมโอเคไม่ขัดข้องว่าต่อไป ทางผมหมดแล้วทางคุณล่ะเอาปืนใหญ่ไปด้วยไหมคงไม่ทันน่ะแล้วลักษณะเป้าหมายมันทึบมากผมตรวจการให้ไม่ได้คงไม่เหมาะโอเคแล้วนาปาล์มล่ะหย่อนลงมาสักโหลครึ่งดีไหมแคนดูถ้านักบินคุณมือแน่พอเป้าหมายกว้างยาวประมาณ สองพัน เมตรพื้นที่เป็นหุบก้นกระทะไม่ลึกนักโอเคงั้นอันนี้ผมจัดการเองแล้วคุณไม่มีคำแนะนำอย่างอื่นเหรอมีก็ได้ ในค่ายนะมันเต็มไปด้วยกับระเบิดอันนี้คุณจัดการเอาเองก็แล้วกันอีกอย่างนะถ้าคุณทำได้สองชั่วโมงตั้งแต่บัดนี้เลยผมอยากจะให้มีเครื่องมารับการติดต่อสื่อสารตลอดไปทุกสองชั่วโมงเลยโอเคผมจัดการให้ครับทางผมมีเท่านี้คิดว่าพบกันชั่วโมงหน้าคงมีข่าวคืบหน้าอีก ทั้งสองระงับวิทยุไปจ่าดาวเหนือหันมาทางลูกทีมที่แยกปฏิบัติการกันอีกครั้ง ยุทธว่าไงเป็นไงบ้างตอนนี้ทั่วไปปกติพี่ภายในค่ายเท่าที่ตรวจพบตอนนี้เห็นร่องเลดขนาดแข็งแรงมากสงสัยทอดยาวตลอดแนวค่ายเลยพี่อ๋ออันนี้มันต้องแน่นอนอยู่แล้วอ่ะมันอยู่กันนานๆแบบนี้มันก็ต้องสร้างไว้ขุดไว้เป็นธรรมดาว่าแต่รอบค่ายข้างในยังมีบังเกอร์อีกหรือเปล่าเท่านั้นแหละแล้วดงกับระเบิดล่ะเต็มพลืดเลยพี่ตั้งแต่สันเนินนี่เลยไม่รู้มันเอามาจากไหนของมันมากมายก่ายกอง ไม่แน่นะยุทธมันอาจมีโรงงานผลิตของมันเองก็ได้ว่ะโดยเฉพาะไอ้กับระเบิดแสวงเครื่องที่มันต้องเรียนรู้กันมันทำเสร็จก็มาวางซะได้ประโยชน์ดีด้วยโอเคมีอะไรอีกไหมยังไม่มีครับพี่ เปียกเป็นไงบ้างวะ จ่าดาวเหนือเปลี่ยนมาทางไอ้เปียกโดยความถี่เดียวกัน เหมือนทางพี่ยุทธแหละพี่โอเคงั้นไปเรื่อยๆก็แล้วกันครับพี่ จ่าดาวเหนือเอนหลังลงพิงเสาเพิงหมาแหงนด้วยความเหนื่อยอ่อนความล้าจากการใช้สมองมากทำให้มีอาการปวดหัวข้างเดียวหนทางแก้ที่ไม่ชอบพึ่งยาเม็ดก็คือหลับตาแล้วหยุดความคิดทุกชนิดสักครู่อาการก็จะทุเลาลงเอง ตาฟูเยไม่สบายหรือเปล่าไม่หรอกจะพือ ไม่น่าเชื่อที่สองสาวมูเซอร์ดำถึงกับเอื้อมมือมาอังดูไอร้อนจากหน้าผากของตาฟูเยด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจะลาคนพี่ยกกระติกน้ำส่งให้คนที่เป็นตาฟูเยยิ้มแล้วยกตัวขึ้นมารับน้ำนั้นไปดื่มด้วยมารยาทยิ้มที่สองสาวตอบมาช่างแสนบริสุทธิ์อะไรอย่างนั้นเป็นยิ้มที่คนเมืองอย่างตาฟูเยต้องรับกับตัวเองว่าไม่เคยเห็นมาก่อนเริ่มรู้ตัวว่าจิตใจชักจะไหวหวั่นตัดสินใจลุกพรวดพราดเอื้อมมือขยี้ลงบนหัวหญิงสาวทั้งสองด้วยความเอ็นดูก่อนที่จะเดินเลยไปหาไอ้พรที่กำลังอัดบุหรี่ขณะตรวจการระยะไกลอยู่ตลอดเวลา เห็นอะไรไหมว่าพรไม่มีเลยพี่เออตอนนี้คงไม่เท่าไหร่หรอกว่ะแต่ค่ำนี้สิไม่แน่ไม่มันก็เราล่ะพี่คิดได้งั้นก็ดีว่ะพรสบายใจดี ไอ้พรไม่ตอบอะไรเพราะตามปกติแล้วมันเป็นคนพูดน้อยแต่ด้วยความรักเคารพที่มันมีแก่จ่าดาวเหนือนั้นทำให้มันไม่รู้สึกเบื่อเลยที่จะคุยกับเขา ความจริงจังและจริงใจในการทำงานและการแสดงออกที่ล้วนออกมาจากใจจริงของจ่าดาวเหนือล้วนเป็นสิ่งเสริมสร้างศรัทธาที่ลูกน้องมีให้จ่าดาวเหนือไม่ใช่คนประเภทรับแต่ความชอบไม่ยอมรับความผิดบ่อยครั้งที่คนอย่างเขาต้องกล่าวคำว่าขอโทษแก่ลูกน้องเมื่อเขาเป็นคนทำผิดการทำงานทุกชนิดเขาจะรับทราบในปัญหาข้อขัดข้องเสมอเขาไม่เคยสั่งแล้วปล่อยคอยแต่เวลาที่งานจะเสร็จเท่านั้นตลอดเวลางานเขาจะติดตามเพื่อให้รู้ถึงความยากง่ายของงานรู้ถึงขั้นตอนความเป็นไปได้ของมันสิ่งสำคัญที่ลูกน้องทุกคนยอมทุ่มเทหัวใจให้กับเขาก็คือเขาเป็นคนเปิดกว้างสำหรับความคิดของคนอื่นทุกครั้งที่เขารับทราบถึงแนวความคิดที่มาจากสมองคนอื่นเขามักจะนำมาทบทวนพิจารณาถึงความเป็นไปได้ของมันผลที่สุดก็คือเราจะมีสิ่งใหม่ๆเสมอในการทำงาน ไอ้พรปล่อยความคิดนั้นเตลิดเปิดเปิงไปในขณะที่สายตาทอดไปตามความยาวของเส้นทางที่ผ่านมาเมื่อวานบางครั้งหันกลับไปทางทิศที่ออกมาจากค่ายฝึกนั้นบ้างแม้เป็นการมองอย่างไร้ความหมายแต่ก็ถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของคนสังเกตการอย่างหนึ่ง ส่วนจ่าดาวเหนือเองกลับเงี่ยหูฟังพันตรีโรเจอร์ที่กำลังติดต่อวิทยุกับจ่ายุทธพงศ์โดยจับใจความได้ว่าสามารถพิชิตบังเกอร์ปืนกลปตออันที่สามได้แล้วด้วยความเรียบร้อยโรงเรียนลาวแล้วเริ่มเคลื่อนที่เตรียมที่จะไปให้ถึงปากทางเข้าด้านนั้นต่อไปกระทั่งการดำเนินงานของจ่ายุทธพงศ์เป็นไปอีกขั้นเมื่อมองเห็นกระท่อมเพิงหมาแหงนแบบเดียวกันกับทางเข้าอีกด้านที่เข้ามาเมื่อวาน